สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้อยู่กับน้าตีในช่องมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับผม มีมีดอีเน็บครับไซส์ เขาเรียกว่าไซส์ไงดีไซส์กลางนะไซส์กลางไปโทนใหญ่ ใบมีดอยู่ประมาณ 8.2 นิ้วครับตัวนี้ขึ้นรูปมาจากเหล็ก VG10 ครับเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กญี่ปุ่น น้าตีสั่งบริษัททำมีดที่ประเทศจีนนะครับเขานำเข้ามาให้และผลิตเป็นมีดมาให้โดยที่น้าตีส่งแบบไปให้เขาทำนะครับนะวาดแบบวาดกระดงกระดาษแล้วก็ส่งไปที่ประเทศจีนให้เขาผลิตมาให้นะ มันก็จะมีออเดอร์ขั้นต่ำไปว่ากันไปตามระเบียบของบริษัทเขานะครับมา ราคาครับมีดพร้อมซองใส่มีดครับซองไคเด็กสีดำด้านพร้อมกิฟล็อกปรับองศา ราคาอยู่ที่ 2,100 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผม 2,100 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ แหม สวยมากๆเลยนะครับ มาดูครับเล่มที่1ด้ามที่เพื่อนๆเห็นทั้งหมดเป็นด้ามไม้มะค่าเลยนะครับ เป็นด้ามไม้บ้านเก่าตัวนี้เป็นเศษไข่เด็กแป๊บหนึ่ง ความยาวอยู่ที่ 8.2 นิ้วความกว้างอยู่ที่ 2 นิ้วสันหนา 5 มิลครับ ด้ามจับ ลวดลายสวยนะครับไม้มะค่า เป็นแบบด้ามประกบฟูลแท้งครับมีรูร้อยเชือก2จุดนะแล้วก็ตอกหมุดขนาด 5 มิล 2 ตัว นี่ตัวนี้ทุบของแข็งได้ท้ายด้าม ก็ได้พร้อมซองไขเหล็กเลยนะครับ นี่ สวยงามมากสีดำด้านนะขายเด็กแท้เลยนะครับ เล่มที่2ครับ เดี๋ยวให้ดูเฉพาะด้ามเนาะเพราะว่าใบมีดความกว้างอะไรเนี่ยยาวเท่ากัน เล่มที่3เล่มที่4เล่มที่5ตัวนี้จะเป็นส่วนของรากไม้ครับ รากไม้ในตาเขาจะถักถี่เลยครับ เล่มที่6 ทุกเล่มมีซองไข่เด็กให้นะครับ เพื่อนๆสนใจเล่มไหนแอดไลน์ใต้คลิปมาหาน้าตี๋ได้เลยนะครับนะ ราคาเท่ากันทุกเล่มครับ 2,100 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเหล็กตัวนี้ครับย้ำอีกนิดนึงเหล็ก VG10 ตัวนี้เป็นเหล็กแข็งเหนียวต้านสนิมนะครับ เพื่อนๆไป search ใน Google ได้เลยว่าเหล็ก VG10 คืออะไรนะครับผมเขาจะบอกส่วนผสมค่าเหล็กนะครับเทปแบบนี้เลยนะครับนะสวัสดีครับ